ยิงเลยลูกนี้ เอายังไม่ออกเป็นบอลของ H2O แหมหลอกไปสวยลูกนี้จ่ายไป แล้วพลิกไปได้ด้วยแล้วหลุดมาแล้วยิงแล้วโอ้โหเกือบรอดเข้าไปแล้วลูกนี้เปียงมาเลยก็ส่งตั้งมาเก็บบอลไม่ได้ครับเบอร์ 6แล้วแหม ออกหลังออกข้างไปครับ เป็นลูกเตะห้าวให้ทูโอให้ไป เบอร์ 28จ่ายเข้ากลางมาแล้วไม่มีใครอีกครับโอ้โห ได้บอลอยู่ครับเดอะซันแม่ บอลเตะข้างไป จะให้มาที่พี่เป่ายิงเลยลูกโอ้โหพี่เป่าแฮตทริกเลยครับ โอ้6-1แล้วแม่เป็นแฮตทริกของพี่เป่าเลย ยิงสวยแล้วลูกนี้ เอาแล้วทำบอลลั่นอีกลูกนี้ยังได้อยู่ให้ทั่วแม่ปล่อยมาไม่ดีครับ ยังเก็บบอลไม่ได้จ่ายไป คืนหลังไปลูกนี้โดนสกัดออกข้างไปครับเป็นลูกเตะข้าง ของเดอะซัน แล้วยังไงลูกนี้เบอร์ 11โดนดักไว้ได้ครับให้ทูโอให้มาก็ ออกข้างไป เบอร์ 9ให้ทูโอแม่โดนสกัดออกไปครับแม่เป็นบอลของเดอะซัน เอาให้มาที่พี่เป่า พี่เป่าจ่ายมาโอ้บังไว้แล้วแม่ เป็นลูกเตะข้างอยู่แล้วของเดอะซัน เอาแล้วเฮทูโอลูกนี้แม่ เป็นผู้ต่อตัวเล่นไปให้ไปใกล้ๆเบอร์ 11ให้มาเบอร์ 6เบอร์ 6พลิกไปสวยครับลูกนี้ดึงกลับมา คืนไปที่พี่เปาจ่ายลูกนี้ก็ติดครับแม่ ยังเก็บบอลไม่ได้พี่โทจะสวนไปเอาโหไปด้วยโอ้โหไปสวยลูกนี้ยิงยังติดเซฟครับ เป็นลูกเตะมุมของเฮโต จ่ายเข้ามาเบอร์ 18ยังได้อยู่แล้วแม่ ยังได้อยู่ทางขวาเบอร์ 28ยิงแล้วโอ้โหเบาลูกนี้สวนมาพี่เป่า ดึงกลับมาคือหลังไป ให้ไปที่พี่เป่า เปิดไปลูกนี้ไม่ดีครับดักไว้ได้ ยังแม่ ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมของเฮโท เบอร์ 69ยิงลูกนี้ก็ไม่ ยังเป็นลูกเตะมุม เบอร์6 9ยิง เปิดมาถึงผู้รักษาประตูให้ทั่ว จ่ายมาเบอร์69ฉีดยาเลยโหแล้วยังได้อยู่แล้วโล่งๆยิง ตรงนี้ ไล่มาแล้ว2-6ยังมีเวลาครับแม่ ให้ทั่ว ครับแล้วยังไงลูกนี้ เบอร์69ยิงโอ้โหลูกนี้10 นาทีสุดท้ายครับถึงเวลาหลัง ได้บอลอยู่กับไม่ทั่ว ได้บอลจ่ายลูกนี้ยังเตะเข้ามาได้แล้วยังไม่ออกมงเข้าไปลูกนี้เบอร์4เก็บบอลได้โซนมาได้ถึงพี่เป้าไปทางขวาลูกนี้เบอร์6ตัดตรงกลางยิงยังเซฟยังได้อยู่ยิงอีกทีก็ไม่ตกกรอบอีกโอ้โห เห็นลูกสับประตูเล่นไป เอียงไปลูกหนีมงไว้ได้ เบอร์6ยังหมุนไปได้ลูกนี้คือหลังมาก่อนแล้วไม่ดีครับโดนตัดแล้วลูกนี้จะจ่ายออกมาสกัดออกข้างไปได้ ได้บอลอยู่ครับเดอะซันแม่ เห็นลูกเตะข้างของเดอะซันแล้วจ่ายเกือบเบาแม่ยังแก้ไม่ได้ครับเบอร์6ยิงกันลูกนี้สวยครับใส่ลูกนี้แล้วโดนสกัดเตะทิ้งออกข้างไป เตะมา เตะมาแม่หรือเปล่าเบอร์4จะไปเองครับยังได้อยู่ เตะแล้วยังไงสวนมาแล้วเสียบอลไปอีกครับแม่ให้ไปทางขวาหลุดแล้วลูกนี้จ่ายมาโล่งๆเรียบร้อยเลยครับแม่ เป็น7-2ครับ เบอร์6ได้บอลอยู่เดอะซันจ่ายเข้ามาก็ติดครับแม่ แล้วยังไงลูกนี้สวนมาแล้วเพทูโอสวนมาทางขวาเบอร์77ล็อกเข้ากลางให้เป็นโอ้โหให้ไม่ดีครับแม่ เป็นลูกเตะข้างของเดอะซัน ให้ขึ้นมาที่พี่เปา ให้มาทางซ้ายเบอร์11จ่ายลูกนี้ก็ยังติดครับแม่ออกข้างไป เบอร์6แหม่ดูมันสวยแล้วจริงโอ้โหชนเสาอีกครับลูกนี้ เบอร์77ให้ทั่ว ดึงไว้ลูกนี้สวยครับมาแล้วลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบลูกนี้ให้ไป เราเป็นฟาวล์ครับแม่ เป็นฟาวล์ครั้งที่1ครับแม่ของเฮทูโอ ได้บอลอยู่ครับจุดซันจ่ายทางซ้ายเบอร์11แหมจับบอลไม่ดีครับลูกนี้ยังหมุนมาได้ที่พี่เปาเบอร์11คืนมาทางขวา ให้มาที่พี่เปา ให้ไปเบอร์6จะแหม เสียบอลให้เอโท ยังได้อยู่ครับเอโท แล้วโดนเสียบอลแล้วเบอร์4ให้ไปที่พี่เปาลูกนี้ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับแม่ แล้วขอเวลานอกครับ เอโท5 นาทีสุดท้ายครับ ดีดีเย่ครับอยู่ไหนครับไม่เอาไปรายชื่อเหรอครับดีดีเย่สปอร์ต ให้อยู่ครับเดอะซัน ได้บอลอยู่แล้วยิงลูกนี้ครับแม่ข้ามคานออกไป เดอะซันได้บอลอยู่ให้ไปก็ดักไว้ได้ครับให้ดู โยกเข้าขวาลูกนี้ยังโดนสกัดไว้ได้ ได้บอลอยู่ครับเดอะซันให้เข้ากลางเบอร์11เบอร์11จ่ายไม่ดีครับเอทูโอยังได้อยู่สวนมาเบอร์13จะยังได้ยังไปได้แล้วจริงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานครับ ได้บอลอยู่ครับทางด้านเดอะซัน แล้วยิงเลยติดบล็อก โจดึงไปลูกนี้โดนสกัด ออกไปครับแม่ เปิดมาก็มงสกัดออกหลังไปอีก ได้อยู่ครับลูกนี้ เบอร์11เบอร์11ชิงมาตรงกลางยังได้อยู่ครับเบอร์11คืนหลังมาเลย คืนที่ผู้รักษาประตูเปิดไปก็ออกหลังไว้เลยครับแม่ เบอร์5โจ้ คืนไปเบอร์6งัดมาตรงกลางเบอร์11ลูกนี้ไปทางขวาแล้วจ่ายคืนเบอร์11ลูกนี้ยิงโอ้โห ยังช่วยกันบล็อกไว้ได้ครับเฮดูโอ3 นาทีสุดท้ายครับแม่ คืนหลังไว้แล้วจะสั่นเปิดมาที่ลูกนี้แม่ยังได้อยู่แล้วระวังนะแม่ยังได้อยู่ครับเดอะซันแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ชนเสาสวนแล้วเฮดูโอยิงเลยครับแม่ใจร้อน โอ้ยังปัดออกไปครับลูกนี้ ได้บอลอยู่เบอร์11เบอร์11จ่ายมาที่โจหลุดแล้วแปรลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ เบอร์28ให้ทุก มือทางซ้าย ยิงเลยลูกนี้ก็เผาว่าแล้วแม่ เกือบหลุดมือครับ เบอร์6ออกไปทางขวา จ่ายเข้ากลางเบอร์11เบอร์11ยังดึงกลับมาแล้วลูกเนี่ยเตะออกไปได้ครับ ได้แย่งกันอยู่ลูกนี้เอ้าแล้วมงยังไงลูกนี้แล้วเตะทิ้งออกไปก่อนเลย เนี่ยบอลที่เสาเลยครับบอลที่เสาเลย ฟาวครั้งที่สองครับของเฮทู พี่เป่า พี่เป่าจ่ายไปที่โจ ลูกนี้แปะก็ข้ามคาน เอาไปลูกเตะมุมของ H2O เบอร์28มาลูกนี้ยิงแล้วแหมเราไม่ได้ผู้รักษาประตู1 นาทีสุดท้ายแล้วแหมครึ่งเวลาหลัง ดีเจครับแหมอยู่ไหนครับรีบมารับใบรายชื่อเลยครับ แหมปล่อยเข้าไปเลย เบอร์5ให้เข้ากลางไป แล้วยังไงแหม คืนหลังไป เบอร์6ให้มาที่โจ โจ มองหาเพื่อนจ่ายไปทางขวาเลยลูกนี้ เปิดมาพี่เปาเก็บบอลไม่ได้ลูกนี้พี่เปาจ่ายเข้ามาก็ยังติดครับแม่โอ้ย เป็นลูกเตะมุม เอาเล่นโกไลน์แล้วครับให้ทุกโอ แล้วยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับแล้วเรียบร้อยแล้วหมดเวลาการแข่งขันนะแม่ เชิญกลางสนามเลยทั้งสองทีมครับแม่ขอขอบคุณทั้งสองทีมครับทั้ง H2O แล้วก็เดอะซัน